สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ หรือจะซื้ออะไรก็ตามแต่ท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเลขล่าง สาม ตัวมาอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้าท่าน จะดูของเก่าก็ย้อนไปดู อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ก่อนนั้นนะฮะผมให้ สาม ตัวมา ติดต่อกันมาก็ถูกไปวิ่งอะวิ่ง สาม ตัวนี่ถ้าถูกมาตัวก็ได้กำไรแล้วนะครับ เพราะว่าวิ่ง สาม ตัวมันจ่าย สี่ ต่อนะ ถ้าในเว็บไซต์ก็จ่าย สี่จุดสอง มั้ง สี่จุดหนึ่ง นะ สี่จุดสอง หรือ สี่ จุดอะไรเนี่ยจำไม่ได้นะครับ นี่ผมให้ดูตั้งแต่ในปี ห้าเก้า นะครับ เพราะว่าผมจะปริ้นออกมาแปะในกระดาษ เอ สี่ เนี่ย ถ้าเอาปี ห้าแปด มาด้วยเนี่ย มันหมดแผ่นกระดาษมันจะไม่พอนะฮะ ก็เลยใช้ปี ห้าเก้า มานะฮะ ผิด อันนี้ผมจากเลข สาม ตัวเนี่ย ถ้ามา หนึ่ง ตัวเนี่ย ผมแนะนำให้ท่านไปทำเองดังนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามันมา หนึ่ง ตัวนะครับ อย่างตัวอย่างงวด ยี่สิบห้า เนี่ยนะ ในปี หก เก้า เนี่ยฮะเอ๊ะ โทษ ในปี ห้าเก้า เนี่ยนะ สมมุติว่าเราคิดว่ามันมาตัวเดียวนะฮะ แล้วมันก็มาตัวเดียวนะ มันได้ ศูนย์ สอง สี่ มันมา ห้า ศูนย์ มา ศูนย์ ตัวเดียว วิธีทำก็ทำดังนี้ฮะ เราเอา ศูนย์ สอง สี่ เป็นตัวตั้งนะฮะ แล้วเอาตัวที่มันไม่มีนะ ในเลข สิบ ตัวเนี่ย ศูนย์ สอง สี่ เป็นเลขคู่ใช่ไหม เลขคู่มันก็จะขาด หก กับ แปด เลขคี่ก็ใส่ทั้งหมด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะ เสร็จแล้วเราก็มาจับยิงนะฮะ จับยิง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า นะ สอง หก สอง แปด สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า สี่ หก สี่ แปด ยิงไปทีละตัวนะฮะ มันจะได้ ยี่สิบเอ็ด ฮะ สามคูณเจ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด หางนะครับ ถ้าออกกลับด้วยก็เอา สอง คูณเข้าไป คือต้องกลับด้วยนะ อย่าง ศูนย์ หก ก็ต้อง หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด ก็ แปด ศูนย์ เงี้ย กลับก็เอา สอง คูณเข้าไปจะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง หาง สี่สิบสอง หางเนี่ยเล่นเล่น นะ ไปซื้อ ถูกแน่ๆนะครับ ไปซื้อถูกแน่ๆนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ สี่สิบสอง ใบไหวไหมไม่ไหว <laughs> จะซื้ออะไรก็ตามแต่ท่านนะฮะ ถูกแน่ๆ แล้วส่วนใหญ่มันก็ออกตัวเดียวนะครับ ถ้าเราใช้วิธีแบบนี้มันก็ถูกหวยบ่อยนะฮะ คือบางคนเล่นหวยทั้งปีไม่เคยถูกเลยนะฮะ ถ้าใช้วิธีนี้มันถูกบ่อย แต่บางงวดถ้ามันออกสองตัวอย่างเงี้ย ออกศูนย์หกเงี้ย เราต้องเอาศูนย์สี่หกมาจับคู่กันเองจะได้อีกเก้าชุดนะฮะ เก้าชุดรวมทั้งเบิ้ล ใช่ไหมไอ้เก้าชุดไปบวกกับไอ้ อีกสี่สิบสองก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ <laughs> เป็นห้าสิบเอ็ดนะห้าสิบเอ็ดชุดคือพูดง่ายๆนะสามเลขสามตัวเนี่ยถ้าทำครบองค์เลยนะถ้ามาตัวหรือสองตัวก็ตามแต่ นะครับมันจะได้ห้าสิบเอ็ดชุด ถ้าไปเล่น เล่นใต้ดินเขาจ่ายเก้าสิบหกบาทมันก็กำไรเนาะ ในเว็บไซต์นะครับเก้าสิบห้าบาท ถ้าเล่นข้างนอกก็จ่ายเจ็ดสิบบาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้เราพูดถึง <laughs> หวยเถื่อนนะ เราเราไม่ต้องไม่ต้องโลกสวยนะฮะมันก็เล่นกันหมดแล้วครับ ทั้งประชาชนข้าราชการทหารตำรวจมีคนไหนไม่เล่นมันก็มีนะทำไมจะไม่มี ถ้าเอาสามตัวไปทำเนี่ยมันจะได้หวยทั้งหมดห้าสิบเอ็ดตัวเนี่ย ถ้าไอ้นี่มันถูกนะมันถูกทุกงวดเลยนะครับนี่ปรากฏว่าปีห้าห้าเก้านี่ผิดไปสองงวดเองนะครับ เป็นไง มีตังใช้นะมีตังใช้นะครับ ถ้าไปวิ่งก็ได้ฮะวิ่งก็ถูกอย่างงวดนี้ก็มีกำไรหนึ่งต่อนะ ถ้าจ่ายสี่ต่อเนี่ยเราวิ่งไปสามตัวเนี่ยตัวละสิบ สิบ สิบลงทุนสามสิบได้มาสี่สิบกำไรสิบบาท ไอ้นี่ลงทุนสามสิบ ถูกสองต่อนะฮะ ได้กำไรเท่าไหร่ได้กำไรห้าสิบเลยนะเพราะว่า ถ้าตัวเดียวได้กำไรสิบบาทถ้าสองตัวได้เต็มเต็มอีกสี่สิบนะพอมันจ่ายสี่ต่อนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยสองตัวบ่อยสองตัวก็เยอะนะเนี่ย ทำห้าเนี่ยฮะ อันนี้ตัวเดียวนะครับ อันนี้ไปดูในปีหกศูนย์นะฮะ งวดสี่สิบเก้า ผิดงวดห้าสิบแปด ผิดงวดเดียวเนาะ ถ้าใครเพิ่งติดตามก็ย้อนไปดูงวด อี พี หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมให้ห้ากับสามไปนะให้ห้ากับเจ็ดไปถูกทั้งสองตัวเลยนะ ผมให้วิ่งห้ากับเจ็ดเข้าสองตัวเลย <laughs> มันออกห้าเจ็ด โอ้ยไม่ใช่แม่นนะฮะมันตามสูตรผมว่าไปตามสูตร สูตรมันแม่นมันก็แม่นถ้าสูตรไม่แม่นก็ไม่แม่นนะ แต่ของผมนี่เลขเยอะกองสลากไม่เอาไปทำแน่ๆที่เขาเอาไปทำก็คือเลขของคุณแม่น้ำหนึ่งตอนนี้แม่น้ำหนึ่ง กระแสมาดังเขาก็เลยเปลี่ยนมาเอาของยายฟองเบียร์ไปทำ เนาะ <laughs> ที่ผมคิดเอาเองนะไม่ได้โทษกองสลากแต่ทุกคนก็คิดอย่างนั้นนะฮะ ทำให้เจ้ามือเจ้ามือมากินเรานะฮะเจ้ามือเอาไปอั้น ในปี หกสิบนะครับเจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหกผิดไปสองงวดนะครับ เป็นไงถ้าไปเล่นห้าสิบเอ็ดตัวรวยเนาะ ท่านเห็นเงินยังฮะพอจะเห็นไหมนะครับ พอจะเห็นไหมไอ้นี่ให้ดูของเก่ามันก็โอเคนะฮะแต่ที่ทำให้ดูแต่ที่ให้ดูเนี่ยสามสามงวดแล้วมันก็ยังไม่ผิดเลยนะฮะ นะ ข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ ต่อไปนะในปีหกหนึ่งงวดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ปีนี้ผิด สามสี่ครั้งนะฮะสี่ครั้งก็ถูกยี่สิบนะนะครับถูกยี่สิบ ต่อไปในปี หกสาม ผิดหกครั้ง ปีนี้มียี่สิบเอ็ดงวดนะผิดไปหกก็ถูกสิบห้าก็ยังถูกเยอะนะ ก็ ก็ยังถูกเยอะก็โอเคนะ นะ ทั้งหมดตั้งแต่ต้นปีมาผิดไปสิบห้างวดเองนะจากหนึ่งร้อยสี่สิบงวดนะครับผิดไปสิบห้างวด ต่อไปปีหกสี่นะครับ งวดหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะมาผิดงวดหนึ่งร้อยสี่สิบ หกเป็นงวดที่สิบหก ผิดงวดสิบเจ็ดงวดงวดสิบแปดมาผิดงวดสิบเก้าในงวดหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ นะ อันนี้ผมให้ตั้งแต่งวดนี้นะเนี่ย ให้วิ่งให้วิ่ง อย่างงวดนี้ผมให้วิ่งห้ากับสามใช่ไหมมันออกสามแปด งวดนี้ให้ก็วิ่งห้ากับสามออกเก้าห้างวดนี้ให้วิ่งห้ากับเจ็ด ผมได้ไปให้วิ่งห้ากับเจ็ดเพราะว่าเลขหนึ่งมันออกยากข้างล่างนะเลขหนึ่งออกยาก อันนี้งวดนี้ก็ได้อะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมก็ได้เลขห้ากับเจ็ดหนึ่งอีกอะฮะ มันก็วนเวียนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มีมีบางคนก็บอกว่า <laughs> กองสลากเอาเลขเจ็ดไปทำไว้ถ่วงไว้เลยแก้ไม่ได้เลยเลขเจ็ดมันออกบ่อย <laughs> พูดกันไปเนาะมันอาจจะจริงก็ได้เท็จก็ได้นะ ครับก็มีห้ากับเจ็ดอีกอันนี้มันออกไปแล้วห้าเจ็ดทำไงอ่ะ มีหนึ่งด้วยนะ มันก็วิ่งในเนี้ยวิ่งสามตัวเลยครับวิ่งสามตัว ผมมั่นใจว่ามันจะอยู่นะมั่นใจจะอยู่ อันนี้เอ่อผมก็ทำสองตัวให้นะใน YouTube ทำให้ อันนี้พวกสมาชิกประจำเนี่ยดวงมหาราชเนี่ยเขาก็อิจฉานะแต่เขาก็ไม่ห่วงนะเขาก็ใจกว้างนะ ตอนแรกๆก็มีบางคนบอกว่าเอาเขาเสียเงินแล้วไปทำให้ YouTube ฟรีๆ นะครับผมก็บอกผมขอทำหน่อยเถอะเพื่อจะได้หาสมาชิกนะแต่ก็ ก็ไม่ไม่เคยหาไม่เคยมีบางคนสมัครเข้ามาส่วนมากจะเอาฟรีๆนะ เดี๋ยวผมจะจับสองตัวชุดนี้ให้จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่นะก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะ คือประการที่หนึ่งถ้ารีบทำเนี่ยเพราะว่า วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยลูกชายเขาจะพาไป ไปลำปางนะไปเที่ยวอะไร ลูกสาวก็จะไปแล้วก็ ก็จะไปเขาด้วยนะ อันนี้ผมจะทำงวดนี้ให้นะงวดวันที่หนึ่งธันวาเลขล่างเผื่อท่านจะได้ซื้อลอตเตอรี่นะครับ อันนี้เลขผมจะทำเนี่ย ผมก็จะไม่ตัดด้วยแต้มไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นแต่จะเอาชุดคงที่มาทำนะ เลขคงที่ที่ผมใช้บ่อยๆก็คือ อ่าเลขศูนย์เลขมาแปดตัวมาสองตัวนะ ไม่มีหนึ่งนะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งไม่มีไม่เอาไม่เอาหนึ่งสองสามไม่เอาสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปดสิบหก ชุดนะฮะ แปด แปด หกสิบสี่ ชุดนะฮะ ขาดเลขหนึ่งนะขาดเลขสี่ เสี่ยงเอาชุดนี้มาทำนะ มันไม่ค่อยออกนะ เลขหนึ่งกับเลขสี่เนี่ยไม่ค่อยออก ตั้งแต่ต้นปีมา หนึ่งร้อยหกสิบสอง งวดเนี่ย มันผิดไปแค่สามสิบกว่างวดเองนะ จำไม่ได้นะ สามสิบเก้าหรือเท่าไหร่ไม่รู้ สามสิบเก้างวดนะก็ถือว่าถูกต้องเยอะนะฮะ จากหนึ่งร้อยหกสิบสองงวดแต่ผิดไปแค่สามสิบเก้า ถ้าใช้เลขคงที่ตัวนี้มาทำเนี่ย แปดแปดหกสิบสี่ชุด แล้วก็หาเลขมาเคลียร์อย่างงวดนี้นะ อย่างงวดนี้ อย่างงวดที่แล้วผมไม่ได้เอาอันนี้มาเคลียร์นะ ผมใช้เลขตัดมาตัดมันก็เลยหลุดทำให้ อันนี้งวดนี้ทำให้ดังนี้ครับ ผมใช้เลขนี้นะ อ่า มันก็จะได้ชุดสองตัวบน ไอ้สองตัวล่างขอโทษนะ สองตัวล่าง อ่า แล้วอีกตรงนี้ก็ยี่สิบห้าชุด ไอ้ยี่สิบหกชุดนะ ยี่สิบหกชุดน้อยนะ นี่อีกสองชุด ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเบิ้ลนะครับ อันนี้ผมจะเรียนให้ทราบงวดนี้นะ ระวังเบิ้ลนะ ระวังเบิ้ล ผมคาดการณ์ว่ามันจะออก ห้าห้า หรือ เจ็ดเจ็ด หรือ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า อีกระวังด้วยกันแล้วกันนะครับ นะครับ ก็พูดกันไว้ก่อน ผมกะว่าจะเล่น ห้าห้า กับ เจ็ดเจ็ด นี่แหละ ซื้อลอตเตอรี่ว่าจะสั่งเข้าไปแล้วนะ มันไม่เบิ้ลมานานแล้ว ถ้ามันเบิ้ลงวดนี้จะเป็น ห้าห้าเจ็ดเจ็ด แน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็นี่คือ ทำจากเลขชุด ห้าเจ็ด นะ ขาดเลขหนึ่งนะ ที่ขาดเลขหนึ่งเพราะอะไรนะ มันได้ หนึ่งห้าเจ็ด แต่ที่ขาดเลขหนึ่งเพราะผมเรียนให้ทราบแล้วไง เมื่อกี้ผมเอาเลขของที่มาทำมันขาดหนึ่งกับสี่ใช่ไหม อันนี้ถ้าเกิดเลขหนึ่งมาเนี่ย มันติดเลขห้าก็ดีนะ เป็นหนึ่งห้าหรือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอะไรก็ดี หรือสี่ห้า ห้าสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็ก็ดีนะ โดนเจี๊ยะ <laughs> ขอเรียนให้ทราบตัดหนึ่งกับสี่ครับ ตัดหนึ่งกับสี่โดยเหลือห้ากับเจ็ดเคลียร์เท่านั้นเอง ที่จริงเราที่จริงเราเคลียร์ทั้งหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ แต่เลขหนึ่งเนี่ยถูกตัดไปเพราะว่าในเลขคงที่มันไม่มีเลขหนึ่งไง ครับ เพราะนั้นงวดนี้ซื้อลอตเตอรี่ให้หมดเลยครับ ยี่สิบแปดใบ ยี่สิบแปดใบ สองพันแปด ใบละร้อย โอ้ ใบละร้อย สองพันแปด ถูก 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 ถูกสองตัวหนึ่งใบขาดทุน <laughs> ก็หวังถูกรางวัลนะนะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อมาให้หมดเลย <laughs> ผมเคยสั่งหมดเลยฮะ สั่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถูกใบหนึ่งขาดทุน <laughs> นอกจากถูกคู่นะ ถูกคู่ก็ได้สองพันก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะ ลอตเตอรี่ใบละเท่าไหร่นะ ใบละพันหรือสองพัน <laughs> จำไม่ได้แล้ว สองตัว โดนกินจนเบลอ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิก ท่านสมาชิก วี ไอ พี นะฮะ ก็เอามาให้ลง YouTube นะก็เมื่อได้เรียนให้ทราบแล้วว่านะครับ ปีหน้าอาจจะไม่ทำนะครับ YouTube ใครอยากจะอยากจะตามก็สมัคร สมัคร วี ไอ พี นะฮะ ตาม คลิปคลิปเมื่อกี้นะฮะคลิปแรกนะฮะ อ่าอันนี้เป็นคลิปที่ร้อย ร้อยสามร้อยร้อยสี่สี่ฮะ ก็ดูคลิปร้อยสี่ห้านะ <coughs> ขอโทษนะครับ สองตัวล่างครับจากเลขวิ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งวิ่งเลยนะห้าเจ็ดหนึ่งอยู่แน่หนึ่งตัวครับ <coughs> ไม่ประกันนะไม่ประกัน <coughs> โอเคนะครับก็ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับโชคดีใกล้ถึงปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่วันนี้วันลอยกระทงครับ โอเคครับสวัสดีครับ